สวัสดีค่ะ พบกับนายนาพอดแคสต์อีกเช่นเคยนะคะ ช่วงที่จะนำสาระความรู้มาฝากท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมนะคะ ขอฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มีเนื้อหาสาระของหนังสือพ่อรวยสอนลูกเงินสี่ด้านนะคะ ของโรเบิร์ตคิโยซากิมาฝากกันนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นเนื้อหาของบทที่สี่นะคะ ระบบธุรกิจสามประเภทนะคะ เป้าหมายคือการเป็นเจ้าของระบบและมีคนบริหารระบบนั้นให้คุณ ในการย้ายไปสู่ด้าน บี จงจำไว้ว่าเป้าหมายคือการเป็นเจ้าของระบบและมีคนบริหารระบบนั้นให้คุณ คุณจะพัฒนาระบบธุรกิจขึ้นมาเองก็ได้ หรือจะมองหาระบบธุรกิจที่ดีๆแล้วไปซื้อมาก็ได้ จงมองระบบเหมือนกับสะพานที่เชื่อมให้คุณก้าวข้ามจากฝั่งซ้ายของเงินสี่ด้านมาสู่ฝั่งขวาได้อย่างปลอดภัย มันคือสะพานสู่อิสรภาพทางการเงิน ในปัจจุบันมีระบบธุรกิจสามประเภทที่คนมักใช้กันก็คือ หนึ่ง องค์กรดั้งเดิมแบบ ซี คือคุณ คือคุณพัฒนาระบบของคุณขึ้นมาเอง สอง แฟรนไชส์ คือคุณซื้อระบบที่มีอยู่แล้ว สาม การตลาดแบบเครือข่าย คือคุณจ่ายเงินเพื่อเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่มีอยู่แล้ว ระบบธุรกิจแต่ละประเภทมีข้อเด่นข้อด้อยอยู่ในตัว แต่ทุกระบบต่างก็ทำในสิ่งเดียวกัน ถ้าบริหารให้ดีไม่ว่าระบบไหนก็จะทำรายได้ให้คุณได้อย่างสม่ำเสมอ โดยเมื่อระบบนั้นเริ่มต้นและดำเนินไปได้แล้วก็ไม่ต้องใช้ความพยายามในเชิงกายภาพมากนัก ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า มีคนถามคิมกับผมว่า ทำไมเราถึงไม่มีบ้าน เราตอบว่าเรากำลังสร้างระบบธุรกิจอยู่ ระบบที่เราสร้างเป็นส่วนผสมระหว่างองค์กรดั้งเดิมแบบ ซี และแฟรนไชส์ ดังที่ได้เล่าไปแล้วว่าการอยู่ในด้าน บี ต้องใช้ทั้งความรู้และระบบและคน การตัดสินใจของเราที่จะพัฒนาระบบของตัวเองขึ้นมา หมายความว่าเราต้องทำงานหนักมาก ผมเคยเลือกเส้นทางเดินนี้มาแล้ว และบริษัทของผมก็ล้มเหลว แม้มันจะประสบความสำเร็จอยู่หลายปี แต่พอถึงปีที่ห้าก็เจ๊ง ตอนที่ความสำเร็จเริ่มมาหาเรา เรายังไม่มีระบบที่ดี ระบบของเราเริ่มมีปัญหา แม้เราจะมีคนที่ทำงานหนักคอยช่วยอยู่มากมาย เรารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเรือยอชต์ขนาดพอเหมาะที่มีรูรั่วอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งเราหาไม่พบ คุณอาจทำบริษัทเจ๊งสักสองสามหน ตอนที่ผมเรียนมัธยม พ่อรวยบอกไมค์และผมว่า ท่านเกือบเสียบริษัทของท่านไปตอนอายุสี่สิบกว่าๆ นั่นคือประสบการณ์ที่ดีและแย่ที่สุดในชีวิตของพ่อเลยล่ะ ท่านบอก ไม่ว่าพ่อจะเกลียดมันยังไง พ่อก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายจากการแก้ไขมัน และทำให้มันประสบความสำเร็จได้ในท้ายที่สุด พ่อรวยรู้ว่าผมกำลังจะสร้างบริษัทของตัวเอง ท่านจึงสอนว่า เธออาจทำบริษัทเจ๊งสัก สองถึงสาม หน กว่าจะสร้างระบบที่มั่นคงได้ พ่อรวยกำลังฝึกให้ไมค์มารับช่วงต่ออาณาจักรธุรกิจจากท่าน แต่สำหรับผม พ่อของผมเป็นลูกจ้างรัฐ ผมจึงไม่สามารถรับช่วงต่อจากท่านได้ ผมต้องสร้างอาณาจักรของตัวเอง ความสำเร็จเป็นครูที่ไม่ดี ความสำเร็จเป็นครูที่ไม่ดี พ่อรวยกล่าว เราเรียนรู้เรื่องของตัวเองได้ดีที่สุดเวลาล้มเหลว ดังนั้นอย่ากลัวที่จะล้มเหลว ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของกระบวนการสู่ความสำเร็จ เธอประสบความสำเร็จไม่ได้หรอกถ้าไม่เคยล้มเหลวมาก่อน บางทีนี่อาจเป็นการพยากรณ์อนาคตที่แสนจะแม่นยำของพ่อรวย ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ บริษัทที่สามของผมก็เจ๊ง ผมทำเงินได้หลายล้านเหรียญและเสียเงินไปหลายล้านเหรียญ เหตุผลที่ผมรู้ว่าคิมไม่ได้แต่งงานกับผมเพราะเงิน ก็เพราะตอนนั้นผมไม่มีเงินเลย พอผมบอกเธอว่าผมจะสร้างบริษัทที่สี่ เธอก็ไม่ได้หนีไปไหน ฉันจะช่วยคุณสร้างมัน คิมบอกผมอย่างนั้น และเธอก็ทำเช่นนั้นจริงๆ โดยมีหุ้นส่วนอีกคนมาช่วย พวกเราได้สร้างระบบธุรกิจที่สำนักงานอยู่ สิบเอ็ด แห่งทั่วโลก ซึ่งทำรายได้ให้เราไม่ว่าเราจะทำงานหรือไม่ การเริ่มต้นจากศูนย์กลายเป็นสำนักงาน สิบเอ็ด แห่งภายในเวลา ห้า ปี ต้องใช้ทั้งหยดเลือด หยาดเหงื่อ และน้ำตา แต่มันก็ได้ผล พ่อทั้งสองคนมีความสุขที่เห็นผมประสบความสำเร็จ และแสดงความยินดีกับผมอย่างจริงใจ เรื่องที่ยาก ไมค์บอกผมเสมอว่า ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอย่างที่นายทำ หรือที่พ่อฉันทำได้หรือเปล่า เพราะฉันรับช่วงต่อระบบมาอยู่แล้ว ที่ต้องทำก็แค่เรียนรู้ว่าจะบริหารมันยังไงเท่านั้นเอง ผมค่อนข้างมั่นใจว่าไมค์มีความสามารถที่จะสร้างระบบที่ประสบความสำเร็จของตัวเองขึ้นมาได้ เพราะเราต่างก็เรียนรู้จากพ่อรวยมาเหมือนกัน แต่ผมก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงลังเลสงสัย เรื่องที่ยากสำหรับการสร้างบริษัทก็คือ คุณต้องมีตัวแปรสองอย่าง ได้แก่ ระบบและคนที่จะมาสร้างระบบ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งมีปัญหา โอกาสล้มเหลวก็มีมาก บางทีมันยากที่จะรู้ว่าสิ่งที่กำลังมีปัญหาคือคนหรือระบบกันแน่ ก่อนจะมีแฟรนไชส์ ตอนที่พ่อรวยเริ่มต้นสอนผมเกี่ยวกับการเป็นคนในด้านบี ตอนนั้นยังมีธุรกิจอยู่ประเภทเดียวคือ ธุรกิจใหญ่ๆ เป็นองค์กรหลักที่แผ่อิทธิพลไปทั่วทั้งเมือง ในเมืองฮาวายของเรา ธุรกิจทำน้ำตาลควบคุมเกือบจะทุกสิ่งทุกอย่างในเมือง คุมได้แม้กระทั่งธุรกิจใหญ่อื่นๆ ในฮาวายสมัยนั้นจึงมีแต่ธุรกิจขนาดใหญ่ หรือไม่ก็เป็นธุรกิจประเภท เอส ที่ทำกันเองในครัวเรือนไปเลย การทำงานอยู่ในระดับบนของบริษัทน้ำตาลใหญ่ๆ ไม่ใช่เป้าหมายที่ดูสมจริงของคนอย่างพ่อรวยและผม คนกลุ่มน้อยอย่างพวกญี่ปุ่น จีน และฮาวายเอียน คนท้องถิ่นของฮาวาย ได้แค่ทำงานภาคสนาม แต่ไม่เคยได้เข้าห้องประชุมกับใครเขา พ่อรวยจึงเรียนรู้ทุกสิ่งจากการลองผิดลองถูกด้วยตนเอง พอผมเข้ามัธยม เราก็เริ่มได้ยินสิ่งที่เรียกกันว่าแฟรนไชส์ แต่ในเมืองเล็กๆของเรายังไม่มีของแบบนั้น เราไม่เคยได้ยินชื่อของแมคโดนัลด์ เคนตักกี้ ฟรายชิคเก้น หรือทาโคเบล ของแบบนั้นไม่เคยได้เข้ามาอยู่ในคลังคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้จากพ่อรวยเลย ตอนที่ผมได้ยินข่าวลือพวกนี้ ผมยังคิดว่ามันเป็นของผิดกฎหมายเสียด้วยซ้ำ พ่อรวยถึงขนาดบินไปแคลิฟอร์เนียเพื่อทำความรู้จักกับแฟรนไชส์ด้วยตนเอง พอกลับมาพ่อรวยบอกว่าแฟรนไชส์คือกระแสแห่งอนาคต และเขาก็ได้ซื้อสิทธิ์มาสองแบรนด์ ความมั่งคั่งของพ่อรวยพุ่งพรวดขึ้นอย่างรวดเร็วทันทีที่ไอเดียเรื่องแฟรนไชส์เริ่มแพร่กระจายออกไป และเขาก็ขายสิทธิ์ต่อให้กับคนอื่นๆ เพื่อที่คนเหล่านั้นจะได้มีโอกาสมีธุรกิจเป็นของตัวเอง พอผมถามพ่อรวยว่าผมควรซื้อแฟรนไชส์จากเขาไหม เขาตอบว่าไม่ควร เธอมาไกลถึงขนาดนี้แล้ว เธอควรเรียนรู้ที่จะสร้างระบบธุรกิจของตัวเองมากกว่า อย่าหยุดนะ แฟรนไชส์เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากสร้าง หรือไม่รู้ว่าจะสร้างระบบธุรกิจของตัวเองยังไง ที่สำคัญ เธอไม่มีเงินสองแสนห้าหมื่นเหรียญมาซื้อแฟรนไชส์จากฉันหรอก ทุกวันนี้คงยากเต็มทีที่จะหาเมืองที่ไม่มีแมคโดนัลด์ เบอร์เกอร์คิง หรือพิซซ่าฮัท ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ยังไม่มีของแบบนี้อยู่เลย จะเรียนรู้เพื่อเป็นบีได้อย่างไร วิธีที่ผมเรียนรู้เพื่อเป็นบี คือไปฝึกงานกับพ่อรวย ลูกชายของเขากับผมต่างก็เป็น อี ซึ่งกำลังเรียนรู้ที่จะเป็นบี และนี่คือวิธีเดียวกับที่หลายคนทำ มีชื่อเรียกว่า On the Job Training คือการฝึกฝนด้วยการทำงานจริง เป็นวิธีที่ครอบครัวใช้ฝึกสอนลูกหลานรุ่นต่อไปที่จะมารับช่วงต่อธุรกิจ ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่มีสิทธิ์หรือไม่ได้โชคดีพอที่จะมีโอกาสเรียนรู้งานเบื้องหลังเพื่อที่จะมาเป็นบี โครงการฝึกอบรมผู้บริหารขององค์กรทั้งหลาย อย่างมากก็ฝึกให้คุณเป็นผู้บริหาร มีไม่มากนักหรอกที่จะฝึกให้คุณเป็นบี คนจำนวนมากติดแหง็กอยู่กับด้าน เอส ระหว่างที่กำลังเดินทางไปสู่ด้าน บี ที่เป็นชีวิตนี้ เพราะพวกเขาไม่ได้สร้างระบบที่แข็งแกร่งพอ สุดท้ายตัวเองจึงกลายเป็นหนึ่งของระบบ ต่างจากพวก บี ที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งได้พัฒนาระบบที่ดำเนินไปด้วยตัวเองโดยที่พวกเขาไม่ต้องมาเกี่ยวข้องด้วยเลย มีอยู่ สาม วิธีที่คุณจะเข้ามาอยู่ในด้าน บี ได้ หนึ่ง หาพี่เลี้ยง พ่อรวยเป็นพี่เลี้ยงของผม พี่เลี้ยงคือคนที่ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำมาแล้ว และประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น จงอย่าหาที่ปรึกษา เพราะที่ปรึกษาคือคนที่บอกคุณว่าต้องทำอย่างไร โดยที่เขาเองอาจไม่เคยทำในสิ่งนั้นเลย พวกที่ปรึกษาส่วนมากอยู่ในด้าน เอส โลกนี้เต็มไปด้วยพวก เอส ที่พยายามบอกคุณว่าจะเป็น บี หรือ ไอ ได้อย่างไร พ่อรวยคือพี่เลี้ยงไม่ใช่ที่ปรึกษา หนึ่งในเคล็ดที่พ่อให้ผมคือ จงเลือกคำปรึกษาที่เธอจะทำตามให้ดี และต้องเปิดใจให้กว้าง แต่ต้องดูให้ดีว่าคำปรึกษานั้นมาจากคนด้านไหนของเงินสี่ด้าน พ่อรวยสอนผมเกี่ยวกับธุรกิจ และสอนว่าจะเป็นผู้นำของคนอื่นๆได้อย่างไร ไม่ใช่เป็นเพียงหัวหน้างานเท่านั้น หัวหน้างานมักมองลูกน้องว่าต่ำกว่าตัวเอง แต่ผู้นำมักต้องนำคนที่ฉลาดกว่า วิธีดั้งเดิมในการเรียนรู้ระบบคือไปเรียน เอ็ม บี เอ จากมหาวิทยาลัยดังๆ และหางานที่จะนำคุณไปสู่ระดับบนขององค์กรอย่างรวดเร็ว ที่จริง เอ็ม บี เอ ก็มีประโยชน์ เพราะคุณจะได้เรียนรู้พื้นฐานด้านบัญชีและตัวเลขทางการเงินซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบธุรกิจ แต่การมี เอ็ม บี เอ ไม่ได้หมายความว่าคุณมีความสามารถพอที่จะบริหารระบบต่างๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วจะประกอบกันเข้าเป็นระบบธุรกิจที่สมบูรณ์ขององค์กรได้ ในการเรียนรู้ระบบของบริษัทใหญ่ๆ คุณต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า ปีในธุรกิจนั้นๆ และเรียนรู้ทุกๆแง่มุมของธุรกิจจนครบถ้วน คุณต้องพร้อมที่จะลาออกและตั้งบริษัทของตัวเอง การทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ ก็เหมือนกับมีคนจ้างให้คุณเรียนรู้งาน การมีพี่เลี้ยงคอยฝึกสอน หรือการทำงานสะสมประสบการณ์ในองค์กรหลายๆปี ล้วนต้องใช้แรงงานมาก เพราะการสร้างระบบของตัวเองต้องใช้การลองผิดลองถูกมากมาย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมๆกับการที่คุณต้องพัฒนาคนขึ้นมา สอง ซื้อแฟรนไชส์ อีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้เรียนรู้ระบบได้คือการซื้อแฟรนไชส์ เมื่อคุณซื้อแฟรนไชส์ คุณได้ซื้อระบบปฏิบัติการซึ่งได้ผ่านการทดลองและพิสูจน์มาแล้ว ในการซื้อระบบแฟรนไชส์แทนที่คุณจะต้องเหนื่อยกับการสร้างระบบขึ้นมาเอง คุณสามารถเอาเวลาไปมุ่งเน้นในการสร้างคน การซื้อระบบได้ช่วยขจัดตัวแปร ประการหนึ่งซึ่งคนที่กำลังเรียนรู้ที่จะเป็น บี ต้องเจอนั่นคือ ธนาคารหลายแห่งจะใช้สินเชื่อกับแฟรนไชส์ แต่จะไม่ปล่อยสินเชื่อให้ธุรกิจเล็กๆ ที่กำลังก่อตั้งขึ้น เพราะธนาคารรู้ดีว่าเรื่องของระบบนั้นสำคัญขนาดไหน และการซื้อระบบที่อยู่ตัวแล้วจะช่วยลดความเสี่ยงได้มาก คำเตือนก็คือ แฟรนไชส์นั้นเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่มีจิตใจในด้าน เอส ซึ่งต้องการจะทำทุกอย่างด้วยตนเอง ถ้าคุณซื้อระบบแฟรนไชส์ คุณก็เหมือนพวก อี ที่ทำทุกอย่างตามที่เขาบอกให้ทำ ไม่มีอะไรน่าอนาจใจไปกว่าการต่อสู้กันในศาลระหว่างผู้ขายสิทธิ์แฟรนไชส์กับผู้ซื้อสิทธิ์แฟรนไชส์ ปัญหาเกิดขึ้นเพราะคนที่ซื้อระบบอยากจะทำในแบบของตัวเอง ไม่ใช่ในแบบที่คนที่สร้างระบบต้องการให้ทำ ถ้าคุณอยากทำในแบบของตัวเอง ก็ขอให้ทำเมื่อคุณได้สร้างระบบและพัฒนาคนขึ้นมาจนอยู่ตัวแล้วเท่านั้น พ่อผู้มีการศึกษาสูงของผมแล้ว แม้ว่าเขาจะซื้อแฟรนไชส์ไอศกรีมชื่อดังมาก็ตาม แม้ว่าระบบจะยอดเยี่ยม แต่ธุรกิจก็ยังล้มเหลวในความเห็นของผม แฟรนไชส์นั้นล้มเหลว เพราะหุ้นส่วนของพ่อเป็นพวก อี และ เอส ที่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เมื่อสิ่งต่างๆเริ่มแย่ และไม่ยอมขอความช่วยเหลือจากบริษัทแม่ สุดท้ายแล้วหุ้นส่วนกลับต้องมาสู้กันเอง ธุรกิจก็เลยเจ๊ง พวกเขาลืมไปว่า บี ที่แท้จริงไม่ใช่แค่ระบบ แต่ต้องใช้คนดีๆ มาบริหารระบบนั้นด้วย ธนาคารไม่ปล่อยกู้ให้คนที่ไม่มีระบบ ถ้าธนาคารไม่ปล่อยกู้ให้ธุรกิจขนาดเล็กที่ไม่มีระบบ คุณเองคงไม่ทำอย่างนั้นเช่นกัน มีคนมาหาผมพร้อมกับแผนธุรกิจแทบจะทุกวัน โดยหวังว่าจะชวนลงทุนในไอเดียหรือโปรเจกต์ใหม่ของพวกเขา ส่วนมากแล้วผมจะปฏิเสธไปด้วยเหตุผลหลักข้อเดียวคือ คนที่มาขอเงินไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างผลิตภัณฑ์กับระบบ ผมมีเพื่อนมาขอให้ช่วยลงทุนในธุรกิจซีดีเพลง และอีกหลายคนมาขอให้ลงเงินช่วยในโครงการไม่หวังผลกำไรที่มีจุดมุ่งหมายจะเปลี่ยนโลก แต่ไม่ว่าผมจะชอบตัวโปรเจกต์ตัวผลิตภัณฑ์หรือคนที่มาชวนขนาดไหน ผมจะปฏิเสธไปแทบทุกครั้ง ถ้าพวกเขาไม่มีประสบการณ์ในการสร้างและบริหารธุรกิจจริงๆ การที่คุณร้องเพลงได้ไม่ได้หมายความว่าคุณเข้าใจระบบการตลาด การเงินและการบัญชี การขาย การบริหารงานบุคคล และระบบอื่นๆที่ต้องมีในการทำให้ธุรกิจดนตรีดำเนินไปและประสบความสำเร็จได้ สำหรับธุรกิจที่รอดและเจริญรุ่งเรืองต่อมาได้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุกระบบต้องทำงานได้ดีและรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง ตัวอย่างเช่น เครื่องบินคือระบบของระบบต่างๆ เมื่อมันบินขึ้นไปแล้ว สมมติว่าระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเกิดขัดข้อง เครื่องบินก็มักจะตก ร่างกายของมนุษย์ก็เป็นระบบของระบบต่างๆเช่นกัน พวกเราส่วนใหญ่มีคนที่รักตายเพราะระบบร่างกายล้มเหลว ธุรกิจก็เป็นเช่นเดียวกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมการสร้างระบบธุรกิจที่ดีและผ่านการทดสอบมาแล้วถึงไม่ใช่เรื่องง่าย สิ่งที่ทำให้คุณเจ๊งอาจเป็นเรื่องของระบบที่คุณลืมไปหรือไม่ได้ให้ความสำคัญ ผมจึงไม่ค่อยลงทุนในพวก อี และ เอส ที่มีผลิตภัณฑ์หรือไอเดียใหม่ๆ นักลงทุนมืออาชีพมีแนวโน้มที่จะลงทุนในระบบที่พิสูจน์แล้ว โดยมีคนที่เข้าใจระบบนั้นมาบริหารมัน ถ้าธนาคารปล่อยสินเชื่อให้ระบบที่ดีและผ่านการทดสอบมาแล้ว ซึ่งมาพร้อมกับคนที่จะมาบริหารมัน คุณก็ควรจะทำเช่นเดียวกัน หากคุณอยากเป็นนักลงทุนที่ฉลาด สาม การเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการตลาดแบบเครือข่าย เรียกอีกอย่างว่า การตลาดแบบเป็นลำดับขั้น หรือระบบขายตรง ระบบกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเคยพยายามทำให้การตลาดแบบเครือข่ายเป็นเรื่องผิดกฎหมาย เหมือนที่ระบบแฟรนไชส์ในยุคแรกๆ เคยโดน ไม่ว่าระบบหรือไอเดียใหม่ใดๆ ก็มักถูกมองว่าแปลกและน่าเคลือบแคลงสงสัยมาแล้วทั้งนั้น เมื่อก่อนผมก็เคยคิดว่าการตลาดแบบเครือข่ายเป็นพวกขยะ แต่หลังจากผ่านมาหลายปี ผมได้ศึกษาระบบต่างๆของการตลาดแบบเครือข่าย ผมเห็นเพื่อนหลายคนประสบความสำเร็จในการตลาดประเภทนี้ ซึ่งถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของดี ผมจึงเปลี่ยนใจ หลังจากละอคติและเริ่มศึกษาการตลาดแบบเครือข่ายอย่างจริงจัง ผมพบว่ามีคนมากมายสร้างธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จด้วยความบริสุทธิ์ใจและขยันขันแข็ง ผมได้พบคนเหล่านี้และเห็นผลที่ธุรกิจของพวกเขาได้ทำให้เกิดกับชีวิตและอนาคตทางการเงินของผู้คนมากมาย ผมจึงเริ่มที่จะชื่นชมคุณค่าของระบบธุรกิจแบบเครือข่าย ด้วยค่าธรรมเนียมในการเข้าสู่ระบบที่เหตุที่สมเหตุสมผลประมาณ สองร้อย เหรียญ ไม่ว่าใครก็สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่มีอยู่แล้ว และเริ่มต้นธุรกิจได้ทันที ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าของอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ องค์กรเหล่านี้ก็เกือบจะดำเนินงานไปได้ด้วยอัตโนมัติ ไม่ต้องมาปวดหัวกับเอกสารกองโต กระบวนการเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการสั่งสินค้า การจัดจำหน่าย บัญชี การติดตามผล สามารถจัดการได้โดยอัตโนมัติด้วยซอฟต์แวร์สำหรับการตลาดแบบเครือข่ายโดยเฉพาะ ผู้จัดจำหน่ายใหม่ๆสามารถทุ่มเทความพยายามไปเพื่อสร้างธุรกิจแทนที่จะต้องกังวลอยู่กับเรื่องน่าปวดหัวที่ธุรกิจขนาดเล็กทั่วๆไปต้องเจอ แฟรนไชส์ส่วนบุคคล ทุกวันนี้ผมจึงแนะนำการตลาดแบบเครือข่ายให้กับคนมากมาย เพราะการซื้อแฟรนไชส์ดัง ๆ ต้องใช้เงินเป็นล้าน ๆ เหรียญหรือมากกว่านั้น ส่วนการตลาดแบบเครือข่ายนั้นเหมือนกับการซื้อแฟรนไชส์ส่วนบุคคล ซึ่งใช้เงินไม่เกิน สองร้อย เหรียญ ผมรู้ดีว่าการตลาดแบบเครือข่ายต้องทำงานหนักไม่ใช่น้อย แต่ความสำเร็จในด้านใดๆของเงินสี่ด้านก็ต้องทำงานหนักด้วยกันทั้งนั้น โดยส่วนตัวแล้ว ผมไม่ได้มีรายได้จากการเป็นผู้จัดจำหน่ายของการตลาดแบบเครือข่ายเลย ผมศึกษาบริษัทที่ทำการตลาดแบบเครือข่าย และผมตอบแทนที่บริษัทเหล่านั้นให้ โดยในขณะที่ผมศึกษา ผมก็ได้เข้าร่วมบริษัทเหล่านั้นบ้างเหมือนกัน เพราะผลิตภัณฑ์ของพวกเขามีคุณภาพดี และผมก็เคยใช้ในฐานะลูกค้ามาก่อน จากการศึกษาการตลาดแบบเครือข่าย ผมพบว่ามีสองสิ่งที่คุณเรียนรู้ได้จากโปรแกรมของเขา ซึ่งจะช่วยให้คุณเป็นพวกบีที่ประสบความสำเร็จ นั่นคือ หนึ่ง การจะประสบความสำเร็จ คุณต้องเอาชนะความกลัว การถูกปฏิเสธให้ได้ และอย่ากังวลว่าคนอื่นจะพูดหรือคิดถึงคุณอย่างไร ผมเคยเจอคนที่ถอยหนีทันที เพียงเพราะเพื่อนของเขาคิดหรือทำไม่เหมือนเขา ที่ผมรู้ก็เพราะผมเคยโดนแบบนั้นมาก่อน ในเมืองเล็กๆที่ผมอยู่ ทุกคนต่างก็รู้กันหมดว่าใครทำอะไรอยู่ ถ้ามีบางคนไม่ชอบสิ่งที่คุณทำ ทั้งเมืองก็จะรู้เรื่องนั้น และทำให้ธุรกิจของคุณเป็นธุระของพวกเขาไปโดยปริยาย ที่ผมบอกตัวเองอยู่เสมอก็คือ คุณจะคิดถึงผมยังไงนั้นไม่ใช่เรื่องอะไรของผมเลย สิ่งสำคัญคือผมคิดถึงตัวเองยังไงต่างหาก เหตุผลหนึ่งที่พ่อรวยสนับสนุนให้ผมทำงานในฝ่ายขายของบริษัทซีร็อกซ์ถึงสี่ปี ไม่ใช่เพราะเขาชอบเครื่องถ่ายเอกสาร แต่เพราะเขาอยากให้ผมเอาชนะความอายและความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ สอง การจะประสบความสำเร็จ คุณต้องเรียนรู้ว่าจะนำคนอื่นอย่างไร การทำงานกับคนหลากหลายประเภท เป็นเรื่องที่ยากที่สุดในการทำธุรกิจ คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ผมเคยเจอมา ล้วนเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ การสามารถที่จะเข้ากับคนได้ และเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น ถือเป็นทักษะอันประเมินค่ามิได้ และเป็นทักษะที่เรียนรู้กันได้ ดังนั้นที่ผมบอกไปแล้วว่า การย้ายตัวเองจากฝั่งซ้ายมาอยู่ฝั่งขวา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำมากนัก แต่ขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณเป็นสำคัญ ถ้าคุณเรียนรู้ว่าจะรับมือกับการถูกปฏิเสธอย่างไร ถ้าคุณรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะไม่กังวล ว่าคนอื่นคิดถึงคุณยังไง ถ้าคุณรู้ว่าจะทำคนอื่นได้อย่างไร คุณก็จะพบกับความเจริญรุ่งเรือง ผมจึงพร้อมที่จะรับรององค์กรที่ทำการตลาดแบบเครือข่าย ซึ่งมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง มากกว่าที่จะฝึกให้คุณเป็นพนักงานขายแต่เพียงอย่างเดียว ระบบคือสะพานสู่อิสรภาพ การไม่มีบ้านอยู่เป็นประสบการณ์ที่ผมไม่อยากเจออีกแล้ว อย่างไรก็ตาม ประสบการณ์ครั้งหนึ่งถือว่าประเมินค่าไม่ได้สำหรับผมและคิม ในวันนี้อิสรภาพและความมั่นคงของเราไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามี แต่มาจากสิ่งที่เรามั่นใจว่าสามารถสร้างขึ้นมาได้ นับตั้งแต่ตอนนั้น เราได้สร้างและช่วยพัฒนาบริษัทอสังหาริมทรัพย์ บริษัทน้ำมัน บริษัททำเหมือง และบริษัทการศึกษาสองบริษัท ดังนั้น การเรียนรู้ว่าจะสร้างระบบอย่างไรจึงมีประโยชน์อย่างยิ่ง แต่ผมก็คงไม่แนะนำกระบวนการเรียนรู้ในลักษณะเดียวกันนี้กับใคร เว้นเสียแต่ว่าเขาอยากจะเจอด้วยตัวเองจริงๆ ก่อนหน้านี้การจะประสบความสำเร็จในด้าน บี เป็นเรื่องของคนกล้าและคนที่รวยอยู่แล้วเท่านั้น คิมและผมจึงต้องใช้ความกล้าหาญอย่างยิ่ง เพราะเราไม่ได้ร่ำรวยเลยแม้แต่น้อย คนจำนวนมากติดอยู่กับฝั่งซ้ายของเงิน เพราะพวกเขารู้สึกว่าความเสี่ยงในการสร้างระบบธุรกิจของตัวเองขึ้นมามีสูงมาก ดังนั้นการอยู่อย่างปลอดภัยและมั่นคงในงานเดิมๆน่าจะเป็นการฉลาดกว่า ถึงวันนี้ความเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีทำให้ความเสี่ยงที่เคยมีในการจะประสบความสำเร็จในฐานะเจ้าของธุรกิจลดลงอย่างมาก และโอกาสที่จะสร้างหรือยกระดับธุรกิจก็เปิดกว้างสำหรับทุกคน แฟรนไชส์และการตลาดแบบเครือข่ายได้ช่วยให้ความยุ่งยากในการสร้างระบบธุรกิจหมดไป คุณได้สิทธิ์ในการใช้ระบบที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้ว หน้าที่ของคุณก็เหลือเพียงแค่การพัฒนาคุณเท่านั้น จงคิดถึงระบบธุรกิจในฐานะสะพานที่จะเชื่อมคุณให้ก้าวข้ามจากฝั่งซ้ายมาสู่ฝั่งขวาของเงินสี่ด้านอย่างปลอดภัย